ตันตั้ง
นี่นะครับ กล่องก็จะแบบดูมีความลึกลับเนาะ
กล่องก็จะแบบว่าดูแบบ ลึกลับซับซ้อน
อืม
เขียนว่า
ไหนอะ
Lucky
Lucky นาคา
Okay, let's go.
สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาพบกับเราเหล่ามา
สวัสดีครับ มา วันนี้เรามาทำอะไร เหมือนเดิมไหม
เหมือนไหม
ก็เหมือนเดิม
unbox
เรามา unbox กันครับ วันนี้
<coughs>
เราจะมา unbox อะไรให้เพื่อนๆดู
อ๋อมาเรามาสาย art toy เนอะเราก็จะแบบ แล้วเราก็แบบ ยังไงดีอะมู เออ
ก็มีความโมนิดนึง
<laughs> มีความมูนิดนึงอะไรอย่างงี้ มันก็มาแล้วก็มาให้สุดปะ
เออ มัน
<laughs> เราก็เลยไปเจอ
art toy
art toy ที่เป็นแบบว่าแบบสายมูอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วแบบเรามีความรู้สึกว่าแบบ โอ้ยเห็นรูปอะแล้วมันสวยมาก
อ่า
เออเราก็เลยแบบว่าสั่งมาเลย ให้เพื่อนๆได้ดู จริงๆเราซื้อเอ้ยเราก็สั่งมา เพื่อแบบตั้งบูชาอะไรของเรานี่แหละ
<laughs>
<laughs> แต่เราก็บอกเออเป็น art toy เนาะเป็นจุ่มด้วยมี secret ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูแต่บล็อกนี้มันเป็นอะไรอะ
อ่าใช่ เป็น เขาจะเรียกว่าอะไร เป็น
คอลเลคชัน
ตรงนี้ คอลเลกชันเขาเรียกว่าพญานาค
เออ ชื่อคอลเลคชันว่า
คือ ชื่อคอลเลกชันว่า
<laughs> เปิดโพยนิดนึง
นาคาจตุมงคลครับเพื่อนๆ
เออแค่ฟังชื่อก็แบบว่าแบบ
รู้สึกแบบ
มีออร่าแบบว่าขนลุก
ขนลุก คือตอนนี้เนี่ย art toy ชุดนี้นะครับ ก็จะมีทั้งหมด4คอลเลกชันด้วยกัน
<laughs> ใช่ แล้วก็มี secret หนึ่ง
1รวมเป็น5ซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมาลุ้นกันว่าเราจะได้ secret ไหม
ใช่ เราจะได้ secret หรือเปล่าเออซึ่ง secret อ่ะเป็น1ต่อ
เท่าไหร่
99 1ต่อ99อันนี้
มันต้องเป็นเราแล้วล่ะ
ต้องไปเราเพราะว่า
งั้นเดี๋ยว
เราก็จะให้เพื่อนๆได้เห็นเลยแค่กล่อง
หน้ากล่อง
เอาด้านไหนออกดีนะโอ้ยเอาด้านนี้ก่อนดีกว่าตันตันตัน
นี่นะครับ กล่องก็จะแบบดูมีความลึกลับเนาะ
กล่องก็จะแบบว่าดูแบบ ลึกลับซับซ้อนเขียนว่า
ไหนอะ
Lucky
Lucky นาคา
ใช่
โอเค
เพื่อนๆให้ดูรูปนะ
ที่เนี่ย
มันแบบงดงามต้องใช้จะใช้คำว่าสวยงามไม่ได้ต้องบอกว่างดงาม
อุ้ย นี่ คือแต่ละองค์แต่ละ art toy แต่ละแบบอะครับ
โอ้ดูสิ
ก็จะมีความหมายมี
เวอร์
ซีเขามีอะไรมีนิยามของเขาเนาะ
เห็นไหมอ่ะหรือว่าแบบว่าโดนไฟ โอ้สวยจังเลยอ่ะเพื่อนๆมา เรามาเริ่มกันเลยเราจะได้รู้ว่าเราจะได้ secret หรือเปล่า
ได้ ระหว่างแกะมีดระวัง
มีดระวังมีด
ออกกล้อง
อ๋อ <laughs> ไม่มันไม่ขนาดนั้นไหมอ่ะ
นี่แล้วตอนนั้นก็บอกให้เราระวัง
ใช่เธอวางอ่ะ
อ่ะระหว่างนี้เราก็จะโม้ไปเรื่อยๆเนาะอาร์ทอยก็จะ
ไม่ใช่มีดอ่ะ ก็ต้องอย่างนี้แหละรอแป๊บหนึ่ง
<laughs> อะไรนะ แล้วจะมีสี่แบบด้วยกันนะครับแบบแรกก็คือเป็นแบบ ร่ำรวย
อุ้ยกล่องแบบว่า กล่องแข็งเหมือนกล่องเป็นกล่องพลาสติกเลยอ่ะ
แบบที่สองก็จะเป็นเรื่องความรักแบบที่สามเรื่องความสำเร็จ
ใช
แบ่บที่สี่ก็เรื่องของ ความแข็งแรงเรื่องสุขภาพอะไรอย่างนี้ส่วนแบบที่ห้า
สุขภาพ
secret ก็เดี๋ยวไปค่อยดูอีกทีหนึ่งว่า
ใช่
ความหมายคืออะไรแล้วตัวจะเป็นสีอะไร
ใช่
นะครับ
มา
เปิดฝาเลย
เริ่ม อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอ้โห
โอ้โห กล่องสวยมาก
เพื่อนๆกล่องแบบว่าดูดิ เห็นปะ กล่องสีแบบเงินมากอ่ะมาเลยเริ่มเลยอยากรู้แล้วข้างในเป็นยังไง
แบบดูออกเป็นเลเซอร์เนาะ อ่ะก็กล่องหนึ่ง ช
ชืบโอ้โหกล่องสวยๆ
อบ
นี่กล่องอะไรอ่ะสรุปนี่กล่องอะไรอ่ะ <laughs> นี่นะเพื่อนๆเราก็หยิบอันนี้อันนี้อันนี้ตึง
ไม่รู้ นี่
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
เห็นไหมครับ งดงามมากไม่รู้มันสะท้อนไหมเนี่ย
โอ้สะท้อนแน่เลยอ่ะดูดิเห็นป่ะไฟสะท้อนเราไม่รู้จะให้ดูยังไงดี
ด้วยความที่มันเป็นกล่องแบบ
เมทัลลิกมาก
เลเซอร์อะครับเวลาโดนแสงมันก็จะนิดนึงเนาะ
สวยอ่ะอุ้ยกล่องไม่กล้าแกะแบบไอ้นี่เลยอ่ะแต่ก็แกะแล้วก็จะดึงแบบนี้
ยังไง
ตึง
ดึงไงนะ
ตึงอุ้ย
อ้าวขาดปลายทางเหมือนกัน
ทำไมมันเป็นอย่างเงี้ย อึ๊บโอ้ย นี่ไงได้แล้ว เป็นกล่องอ่ะเพื่อนๆแบบมันจะเห็นเลยอ่ะ อุ้ยไม่นี่เป็นกล่องพลาสติกแต่ว่าเป็นทึบ
สองชั้น
นี่เห็นไหมทึบ
มีฝาปิดบนล่างนะครับระวังการ์ดหรือเปล่ามีการ์ดหรือเปล่าก็ไม่รู้
มีแล้วล่าว่า เดี๋ยวเราต้องมีเขย่าแล้วไม่มีการ์ด โอ๊ย การ์ดอยู่ฝั่งนี้ เอาเพื่อนๆเราเห็นการ์ดแล้วเฮ้ยเราเห็นแป๊บเดียวเราเห็นแป๊บเดียวแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าเป็นอะไร เพื่อนๆมาดูด้วยกันเลย
ตัวที่หนึ่งองค์แบบที่หนึ่ง
จะเรียกว่ายังไงดีเปิดเลย
ใครก่อน เราเนาะ
เรายังงัดไม่ออก
อ๋อ ของโอ้
อุ้ย
เพื่อนๆครับแบบที่หนึ่งมาแล้ว แกะยังไงล่ะเนี่ย
ตัวที่สองว้าว เฮ้ย
สวยมาก
สวยมาก
อ๋ออ๋อฐานหมุนได้อ๋อเป็นแม่เหล็ก แม่เหล็กครับดึงถอดออก
เพื่อนๆดูฐานดิ
โอ้
โอ้ my god ดู
อันนี้ของเราเป็นได้ที่แกะออกมาก็คือเป็นสตรองนะครับสุขภาพร่างกายเนาะ
สวยจังเลยอ่ะ
นี่เป็นสีแบบ ดำเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
โอ้ my god
อย่างเงี้ย สีดำดำ
ดำ metallic เหรอ
เออมันเขาจะเรียกอะไรสีแบบนี้ว่าอะไรนะ
เพื่อนๆ
ในทางวัตถุมงคลอ่ะ
เรา เราแสบบอกว่ามีตัวเลขละ ทำไมไม่เห็นก่อนทำไมเราไม่แกะก่อนวันหวยออกวันนี้ล่ะ
อ๋อนี่ไงเต็มเลย ใช่มีตัวเลข แต่สอง อะไรอ่ะ2 3 7 5ความหมายคืออะไร
อุ้ยไม่เหมือนกันนี่ตัวเลขอ่ะ
ใช่
เห็นไหมตัวเลขไม่เหมือนกัน อุ้ยเพื่อนๆดูสิ
โอ้ run number ข้างล่างด้วย2824
ไม่มีต้องดูที่ฐาน
ที่ฐานที่ฐาน
28เอ้ย865อุ้ยวันนี้หวยออกอะไรอ่ะ เพื่อนๆงดงามมาก
36
อุ้ย
ใกล้เกินไป
ใกล้เกินไป
เอามานี้โอเคเห็นไหมครับมีอันนี้ก็เป็น ตัวอันนี้ก็คือความร่ำรวยเนาะสีทอง
ใช่เป็นความร่ำรวย
อันนี้สุขภาพอ่ะอีก 2 กล่องมาเลย
เดี๋ยวเราจะ ส่องกล้องเอาอันไหนอ่ะ
เฮ้ย ไหนๆก็นี่แล้วนี่ลูกการ์ดหน่อยครับ เอาการ์ดมาดูหน่อย เอาให้ครบวูการ์ดสวยมาก
โอ้เขียนว่าแข็งแรงด้วย
อ๋อ
อันนี้เขียนว่าร่ำรวย เป็น นี่ไงเขามีบอกว่า
ความหมาย
เป็นตระกูลวิรูปักษ์
อ่า
แล้วก็แบบว่า มันจะเป็นแบบ สองมิติอ่ะ
อ่าสอง
ก็คือภาษาไทยกับภาษาอังกฤษ
อืม
อันนี้ก็คือมั่งคั่งร่ำรวย
อุ้ย
เปี่ยมบารมีแล้วก็มี
ข้างหลังมีบทสวดอะเธอ
บทสวด
แล้วก็มีความหมายด้วยนะว่า
นี่
ในแบบนี้เนี่ยเป็นปางไหน ใช่ไหมก็อันนี้ก็จะเป็นพญากันหาโคตมะ เป็นนักราชผู้มีฤทธิ์มากขอระลึกนึกถึงท่านด้วยเทวดานุสติ
แต่ว่าเรา
ให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแข็งแรงเนาะ
ถ้าเราอ่านทุกองค์ก็คือ
อาจจะครึ่งวัน
คลิปนี้จะชั่วโมง
<laughs> โอเค
โอเคให้แบบ ก่อนเลยอ่ะตั้งโชว์แบบงดงามงดงามตรงนี้เอากล่องไหนอ่ะ
กล่องหลัง
กล่องหลังอ่ะ เอากล่องหน้า แทนแทนแทน มาเลยมาต่อกันเลยจะได้รู้รวดเร็วระว่องไว
เราอยากได้ secret อะ
secret เราไม่รู้เลยว่าเป็นอันไหนอ๋อ การ์ดอยู่ไหนดีกว่า
เราอยากลุ้น secret
การ์ดอยู่ข้างล่าง
แต่ว่าฝาครอบนี่พอจะเดาออกเลยนะว่าเป็นอะไร
อุ้ย เพื่อนเพื่อน
เพราะมันเป็นบล็อก
อุ้ย นึกว่าไม่มีการ์ด
อันนี้เราเห็นแล้ว
<laughs> ว้าย โอ้ยเพื่อนเพื่อน
รู้แล้วว่าเป็นอะไร
เพื่อนๆนะ อยากได้ secret อ่ะ
โอ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ยสวยมาก ยอมอ่ะเอาจริงอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวนะ มีลูกแก้วอยู่ในกล่อง
มีลูกแก้ว
เขามีลูกแก้วให้ในกล่องเราก็แบบ เฮ้ยเดี๋ยวหายนี่ไงนี่ไง
อ้าว แล้วกล่อง
ไป คือท่านจะถือลูกแก้วด้วย
อ๋อเออ
นี่
อุ้ย
เกือบทำลูกแก้วหายจากกล่องไปแล้วนะ
อ๋อทุกคน
เพื่อนๆดูองค์นี้ อุ้ย หูแค่แบบ
โอ้
แค่ฐาน
ขนลุกมาก
สวยจริงเนี้ย
โอ้
ตั้งบูชาแบบ สุด โอ้ย
อันนี้ก็ จะเป็นองค์ที่เป็นความสำเร็จนะครับดูฐานก่อนเพื่อนๆเห็นฐานเป็นแบบดูที่สีลุ้งอ่ะ
ว้าย เดี๋ยวนะมือเป็นแม่เหล็ก อุ้ยมือหลุด ใช่มือเป็นแม่เหล็ก ถอดได้
มือหลุดแล้ว อ๋อมือหลุดพูดจะตกใจนึกว่าหัก
ไม่เป็นแม่เหล็ก
นี่นะครับความสำเร็จองค์ความสำเร็จ
แล้วเราก็ใส่ไปได้
โอ้ยสวยมากสวยมาก
อุ้ย มือท่านเบี้ยวอ่ะเขาเลยใส่ลูกแก้วเข้าไปไม่ได้ เอ้ย นี่งดงาม
ให้เพื่อน
เสียดายอ่ะ อยากได้ secret
ไหนๆก็ไหนๆแล้วเราก็บอกเลยแล้วกันเนาะว่า
โอ้
secret ของซีรีส์นี้ก็จะเป็นองค์สีแดง
อ๋อ
ใช่
อันนี้เป็นตระกูลเวราปถะซึ่งมีความ เกี่ยวข้องกับความรักเมตตาและมหาเสน่ห์ งดงาม
แต่สีแดงซึ่งเราจริงๆเพจเขาไม่ได้บอกนะที่ขาย
อ๋อแล้ว
เราไปดูจากคอมเมนต์
เอาเหรอคนที่ได้เหรอ
ที่คนที่ได้แล้วเขามาบอกว่าเป็นสีนี้
แรงมาก
<laughs> เพราะเราไปถามเขามาแล้วเพจเขาไม่ยอมบอกเขาบอกว่าลุ้นเอานะคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแต่ตัวเลขไม่เหมือนกันเลยครับ ตัวเลขของที่อยู่ด้านหน้าองค์ท้าวนาคานะ number 1068อันนี้อุ้ยองค์นี้สวยอ่ะองค์นี้ก็สวย สีดีจัง เป็นสีเหลืองอ่ะดูดิ
ตัวเลขเนี่ยเขาไม่ใช่ run number นะเขาบอกว่าเลขที่อยู่บนแต่ละแบบอะครับ
อุ้ย
เป็นเลขที่ <laughs> เป็นเลขชุดมงคลนำโชคเสริมดวงชะตาด้วยไม่ใช่เลขเฉยๆไม่ใช่นึกว่าจะแบบใส่เลขอะไรมาเขาก็คือมีการคิดมาแล้วดูมาแล้วว่าเลขไหนที่เป็นเลขมงคลเข้าคู่กันเข้าชุดกันอะไรอย่างนี้เนาะ
อืม ใช่เพราะว่าไม่เหมือนกันอืม อืม
แล้วก็ ลูกนิมิตอะครับลูกสีเงินเงินเล็กๆเมื่อสักครู่เนี่ยเนาะจะเป็นลูกนิมิตสมบัตินาคราชจากชนวนมวลสารศักดิ์สิทธิ์กว่า25ปีของอาจารย์ลักษณ์
ลูกแก้ว ไม่น่าจะใช่อันนี้ป่ะ น่าจะเป็นอันนี้เพื่อนๆนี่ นี่ เดี๋ยวเราแกะอันนี้ให้ดู
สักแบบหนึ่งเพราะมันเหมือนกัน
ใช่ อันนี้เขาเหมือนแถมมาให้ สี่ลูก อันนี้น่าจะเอาแบบไปเลี่ยมหรืออะไรอย่างเงี้ยเราแบบ แขวนได้นะ อึ๊บ เนี่ย อ๋อนี่ไง ลูกแก้วอันนี้มี อักขระ
จะอันนั้นจะเป็นลูกแก้วเกลี้ยงๆเนาะกลมเกลี้ยง
ใช่อันนี้จะเป็นลูกแก้วที่มีอักขระ แล้วเราก็ ดูให้เราหน่อยสิ เรามองไม่เห็น <laughs> มันตัวเล็กอ่ะ
อ๋อเขาแนะนำวิธีการใส่ลูกสมบัตินาคราชก็คือให้ถอดมือน้องออกมาเนี่ยแหละ
เออ อ๋อ
ให้หงายขึ้นคือไม่ได้ถอดให้บิดหงายขึ้นก่อนพอวางแล้วก็ค่อยบิดกลับ
อืม อืม
จะเป็นท่าอย่างนี้นะครับตอนวางเสร็จแล้ววางเสร็จปุ๊บก็บิดกลับจะเหมือน น้องอ่ะถืออยู่
อืม แต่ทีนี้เราอยากรู้เดี๋ยวกันนะว่ามันเป็นลูกเกี้ยงๆเหมือนกันจริงไหม จริงของที่อยู่ในกล่องอ่ะเป็นลูกเกี้ยงๆไม่ได้มีอักขระที่เหมือนแบบ ปลุกเสกมาจากอาจารย์ลักษณ์ใช่ไหม
อืม
เออ
อันนี้ก็จะแยกมาให้เรา
จะแยกมาให้ก็คือเขาแถมมาให้ก็คือสี่ลูก
อืม
ก็คือกล่องบล็อกหนึ่งอ่ะจะมีสี่องค์ใช่ไหมเขาก็แถมมาให้สี่อันเพื่อเอามาเปลี่ยนกับลูกแก้วนี้ก็ได้อืม
ใช่ อืม
ใช่
ของจริง
แต่ของจริงคือสวย
ใช่
อืมสวยเลยอ่ะ อืม ยังไงก็ถ้าเพื่อนๆชอบเนาะ ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกับเพจเราด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เออก็ไม่ใช่เพจสิช่อง <laughs> ก็ช่องเหล่ามาให้เราด้วยเออแล้วก็ถ้ามีคำแนะนำติชมอะไรอย่างเงี้ยก็คือด้านล่าง คอมเมนต์ได้เลยเราจะเข้าไปอ่าน แล้วก็ยังไงก็ เพื่อนๆก็ช่วยสนับสนุนคลิปต่อๆไปของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ หรือว่าย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของเราก็ได้นะครับที่เราลง่ไว้
ใช ว่าเรามีเปิดอะไรไปแล้วบ้างอะไรอย่างนี้ยังไงก็วันนี้ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณครั
ใช่ครับ ขอบคุณคร
บับ๊ายบา
บบ๊ายบาย
ย